เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหารีโมทค้างนะขึ้นไฟสีแดงค้างแบบนี้เลยนะ พอเราเปิดรถนะครับรถจะวิ่งเลยนะ นี่ ยังไม่ได้กดรีโมทนะครับ รถก็ทำงานแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้รีโมทเนี่ยมันค้างนะครับ ไม่สามารถควบคุมได้ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขปัญหารีโมทกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขันน็อตออกมาดูนะครับ ว่าแผงข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มีอะไรช็อตหรือเปล่านะครับ แล้วก็แกะฝา โอเค อ่ะ อันนี้ก็เป็นแผงวงจรข้างในของตัวรีโมทนะครับผม แล้วก็มาขันน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดออก แผงวงจรจะเป็นแบบนี้นะครับผม โอเคครับ เท่าที่ดูนะ ตอนนี้เนี่ยข้างในนะครับ มันจะมีเหมือนคราบนะครับ เป็นเหมือนจาระบีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับ ที่มันเลอะๆนะ แล้วก็หน้าสัมผัสของตัวสวิตช์นะครับ ตัวนี้เนี่ย ตรงนี้นะ น่าจะไปสัมผัสตรงนี้มากจนเกินไปนะ แต่ขั้นตอนแรกนะ เดี๋ยวผมจะลองเช็ดคราบตรงนี้ออกก่อนนะครับ ว่าจะหายหรือเปล่านะครับผม เผื่อจะเป็นสาเหตุของอาการช็อตนะครับ เช็ดออกแล้ว เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ แล้วก็จะลองใส่ถ่านดูเลยนะ